ฝนหลวง หรือสายฝนมจอบุญนะครับ
<laughs> นี่ก็คือแข้งผีดิบ
มาเล เปิดนะครับตอนเช้าฝ่ายแดงต่อ 5-4 นะครับแล้วก็ว่าขึ้นมาก็แย่งกันเล่นทางด้านฝ่ายแดงครับเป็นต่อ 11-8 3-2 รองหมด 2 ยกเนี่ยเหลือ 90 นะครับรอง 5-4 รองแล้วก็ยกที่ 3 วิษณุพรครับ
ตีหัวลอดเชือกเลยครับเมื่อกี้นี้
อาศัยลูกแข็งแรงครับเข่าในเหนียวแน่นนึบเดินชนเข้าไปชนเข้าไปคุณจะเตะผมไม่ว่าแต่คุณอย่าให้ผมโดนตัวคุณนะ เพราะว่าผมรักคุณเหลือเกินคุณฝนหลวงได้ข่าวว่าคุณเตะหนักไม่ใช่เหรอซ้าย
ซ้ายรุนแรงครับฝนหลวงแต่ซ้ายของฝนหลวงเมื่อวานแกถอยเตะไง
ครับ
พอถอยเตะน้ำหนักที่เคยแรงๆก็เริ่มไม่ค่อยแรง
ผมว่าเขาไม่ได้เหวี่ยงเตะนะครับแค่ยกไปเฉยๆนี่ขนาดยกไปเฉยๆนะทางด้านวิษณุพรยังจะเอียงกระเทเล่นะครับ
โอ้
แม่แต่ว่ายก3ทางด้านวิษณุพรทำได้ดีเหลือเกิน
ใหญ่เหลือเกินครับ
หมด 3 ยกครับวิษณุพรกลับมาเป็นต่อ 7-4 รอง 2-1 รองและยกที่4วิษณุพรก็เดินเข้ามาปั๊มรัดมัดตีครับ
โอ
ต้นยกราคาก็ทำท่าจะจากนะวิษณุพรเป็นต่อแต่ปลายยกครับและกลางยกทางด้านฝนหลวงครับอาศัยแข้งซ้ายนี่แกยกเฉยๆนะไม่ได้ว่าเตะเต็มแข้ง
้ ครับ นี่ขนาดยกเฉยๆนะ
นี่ฮะ
ราคาเป็นไงครับพอยกเฉยๆ
ยกเฉยๆราคาเริ่มเจียวจ้าวแล้วครับเพราะว่าทำได้ชัดเจนเหลือเกินปลายยกเพราะวิษณุพรออกอาการหมดครับ
โอ้โห ดึงมาหวดแข้งซ้ายเมื่อกี้นี่สะเทือนเลยครับ
นี่ครับเริ่มออกเนี่ย
โอ้ย
นี่แกไม่ได้แบบตั้งใจเตะนะแกยกไปเฉยๆนะ
ยกเฉยๆนะครับนี่ครับซ้ายล้วนๆครับซ้ายจะผ่านตลอดไหมครับบังแล้วก็บังแล้วก็ยังไง
นี่ฮะ เมื่อปกติแข้งขวาแกไม่เคยเตะครับวันนี้แกเตะขวาด้วยครับแล้วก็ซ้ายเม็ดนี้ครับแล้วก็มีอีกเม็ดหนึ่งครับนี่ฮะนี่ครับ
นี่ครับแมตช์นี้ครับ
เจ้าวิษณุพรออกอาการยุบครับบรรดาเซียนมวยครับหลังจากที่อยู่ฝ่ายน้ำเงินเริ่มมาเปลี่ยนข้างอยู่ที่แดงครับเพราะแข้งซ้ายฉายดีเหลือเกิน
เปลี่ยนแล้วครับ ข้ามฟากแล้วครับ
หมด4ยกครับราคากลับไปอยู่ทางด้านฝ่ายแดงครับเป็นต่อ 3-2 ครับ และบรรยากาศสภาพแวดล้อมนี่อยู่ทางด้านฝ่ายแดงและฝนหลวงขนาดนี้
ทั้งกองเชียร์ทั้งเหล่าบรรดามวยหูเป็นไง
เจ้าหน้าที่ล้อมไปหมดแล้วเล่นไปฝนหลวงแต่ว่ายกที่5ครับวิษณุพรฮึดก๊อกสุดท้ายเดินเบียดเข้าไปเดินเบียดเข้าไปฝนหลวงก็ทำท่าจะไม่ดีครับแล้วก็เกมก็พลิกผันกลับมาอยู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับราคาต่อรองครับ
โอ้ โอ้ยกระโดดลูกนี้
คือแก ผมไม่เข้าใจนะครับว่าฝนหลวงครับซ้ายแกยกไปเฉยๆนะพลิกกับเตะเจ้าโอโลโน่ที่น็อกเลย เตะโอโลโน่นั้นเวียงทั้งสะโพกครับแต่เมื่อวานแกยกไปเฉยๆและเวลาในแกจะย่อครับย่ออยู่นั่นแต่ไล่แขนแต่ไม่ค่อยตียกไปอย่างนั้นน่ะ เล่นเอาวิสิตปากพนังครับฟันขโมงโฉงเฉงครับ ครบ5ยกก็นี่ฮะแกยกไปเฉยๆนะครับ ฝนหลวง ครบ5 ยกกรรมการก็ชูมือให้
นั่นแหละครับสิทธิ์ปากพนังเสื้อส้มครับ
วิษณุพรชนะไป
แข้งผีดิบเด็กมันดื้อไงวะนี้
ครับผม
ฮะ เตะไม่อยู่เลยเหรอ
ครับครับ
แล้วเราเนี่ยทำยุบหรือเปล่าถามจริง
ผมมียุบบ้าง
ยุบช่วงจังหวะไหน
อยู่
ยกไหนช่วงที่เราเริ่มยุบ
เริ่มจะว่ามันอืดมันต่อยไม่ไหวต่อเติมต่อยไม่เอามันอืด
เหรอต่อยไม่อืดแล้วตอนยกสี่เตะเขาจะยุบอยู่แล้วแล้วยกห้าทำไมเรางึกงักงักอ่ะ หรือว่าเราคิดไม่ถึงว่าเด็กมันจะเดินมาหาเรา
ครับผม
วันนี้เราแพ้เด็กเพราะอะไร
ไม่รู้
ฮะ นี่มวยรอบนี้มันเพิ่งจะ ครั้งที่สองไม่ใช่เหรอ
ครับผม
ยังไม่ตกรอบนี่
ยังครับ
ยังมีโอกาสได้ไงนะ เด็กคนนี้ดูแล้วรอบลึกๆนี่น่ากลัวไหม
ครับผม ยังไม่น่ากลัวครับ
ไม่น่ากลัวนะเปิดวันนี้เราตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่า
ครับผม ครับผม
ฮะยกห้าแล้วเราเดินเบียดไปก็ต้องจบนะ
ครับ ครับครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยวิษณุพรมานี่หน่อยเด้ วันนี้ทำไมดื้อเหลือเกินนะ
ใจมันสู้ครับ
ฮะ
ใจมันสู้ครับ
โดนซ้ายนี่ไปประมาณกี่เม็ดรู้ไหม
ผมไม่ได้นับครับผมไม่กลัวครับผมเลยไม่นับ
ไม่กลัว แล้วถามจริงอะเริ่มจะยุบมั่งหรือยังที่โดนแข้งซ้ายบ่อยๆเริ่มจะยุบแล้วนะช่วงปลาย
ยกสี่เริ่มจะยุบครับ ครับแต่ยกห้า
แล้วยกห้ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเดินเข้าไปแล้ว
ใจมันสู้ครับ
ใจมันสู้เหรอ
ครับผม
สรุปแล้วพี่แข้งผีดิบนี่ หนักไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
เหรอ
ถ้าหนักชนะผมแล้ววันนี้
เหรอครับเพราะว่าแข้งผีดิบเตะเราไม่สะเทือนเลย
ครับผม
มานี่มาต่อยมวยรอบนี้ครั้งแรกครั้งสอง
ครั้งที่สองนัดที่สองครับ
ก็ชนะสองครั้งก็เดีย
ครับผม
มีใครน่ากลัวไหมรอบนี้ดูแล้ว
ผมว่าผมไม่กลัวสักคนอ่ะ
ก็กะจะได้แชมป์ว่างั้นเถอะ
ครับผม
แน่ใจ
ครับผม
แม่วันนี้โชว์ฟอร์มได้ดีมากแต่สี่ยกทำท่าไม่ดีนะเข่าในทำไมเหนียวเงี้ย
ครับ คู่ปั้มดีนะครับ
ป้ามาใครอ่ะ
ยิ้มสยาม
ยิ้มแต่หยามนะ
กับ
ขอให้ได้แชมป์นะ
ครับผม
ลักษณะตอนคุยเหนื่อยกว่าตอนต่อย
คือเขาบอกแล้วไงว่าเขาเนี่ยไม่กลัวใครหรอกเว้ยแข้งผีดิบหรอกไม่หนักหรอกซ้ายแต่ประทานโทษเมื่อวานนะแข้งผีดิบนะเหวี่ยงสะโพกเตะนะน้องอย่าว่าแต่ยกสี่ปลายยกเลยกลางยกน้องก็ยวบไปแล้ว
เขามีอาการบาดเจ็บหรือไงถึงไม่เหวี่ยงสะโพกเตะเข้ามา
ไม่ทราบเหมือนกันก็ยกไปเฉย
หรือว่ากลัวสะโพกจะคาดหรือไงฮะ
ๆพิสิทธิ์ปากพนังข้างบนเลยนะไม่นะทำไมมันต่อยอย่างนี้นะแต่ต่อยอย่างนี้นะมันไม่ไหวนะโอ้โห
แข้งผีดิบไม่เตะสิทธิ์ผักพนังก็เลยลง
เอาอย่างนี้ผมเชื่อนะท่านผู้ชมครับว่าเจ้าสายฝนเนี่ย
ครับ
รอบลึกๆเนี่ยผมเอาเป็นตัวยืนตัวชิงอะ เนี่ยเห็นแพ้ไฟนี้ไฟเดียวไฟต่อไปไม่แพ้ละ
จริงป่ะ
เพราะมันเป็นประสบการณ์ของเขาแล้ว เพราะเขาครั้งหน้าเนี่ยเขาจะแพ้ไม่ได้แล้ว ถ้าแพ้ตกรอบทันที
ถูกพูดถูกต้องเลยครับ
อ่ะ
ถ้าแพ้ตกรอบจริงๆ
ไปดูคู่เอกของรายการเลยครับ คู่มวยรอบเหมือนกันครับมวยรอบครับขอไปครับ
ครับ ศักดิ์สงครามพบธีรธรรมแดงครับแก้วแฟร์เทคนี่น้ำเงินครับ142 ปอนด์มวยรอบอีซูซุหรือว่าตุ๊กแกครับ
ในรอบ รู้สึกจะเป็นฟุกเทนกรุ๊ปนะครับ
ฟุกเทียนกรุ๊ปผมผิดทั้งสองรอบเลย
ใช่ฮะฟุกเทนกรุ๊ปครับนี่ครับลูกนี้ที่ทำเกมไม่พลิกผันนะครับ
โอ
หมด2ยกราคาก็อยู่ทางด้านฝ่าย
้
น้ำเงินนะครับแก้วเป็นต่อ2 1 5 2 รองแล้วก็ยกเมื่อสักครู่ภาพเมื่อสักครู่นี้ก็คือทางด้านเจ้าแก้วไปเกี่ยวเชือก
ฝังแข้งลงไป
ไปเกี่ยวเชือกศักดิ์สงครามเนี่ยเขาจะไปฟ้องกรรมการแต่เจ้าแก้วกระทิ่มซ้ายมาถกศักดิ์สงครามกันหล่นเลยครับ
ครับ
แล้วขึ้นมาก็แบบศักดิ์สงครามก็พยายามที่จะเร่งต่อยเร่งเตะแต่ว่าโหเมื่อวานนี้แก้วกันมาดีเหลือเกิน
โอ้ยดูครับจะไปเล่นหมัดกับแก้วแก้วนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับดีกรีนี่ก็เป็นมวยสากลสมัครเล่นนะครับที่ตัวแทนโอ้ดูครับ
ครับ แล้วรุ่นเขานี่พวกยอดบัวงามลูกบันใหญ่แล้วพวกนี้นะแกปะทะมาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ
ไม่ธรรมดานะครับ
หมด 3 ยกครับราคาก็ขยับทางด้านฝ่ายแก้วเนี่ยน้ำเงินเป็นต่อ 4-1 รอง 5-1 รองแล้วก็มีอัดฉีดจากโกน้อยปุรัตนามั้ง
ให้ฝ่ายไหนครับ
ให้ฝ่ายแดง บอกให้เดินไปอัดไปนะเดินอัดไปนะ
ให้ ครับ
เท่านั้นแหละครับทางด้านฝ่ายแดงก็พยายามที่จะเดินเข้าไปเดินเข้าไป ทำท่าจะพลิกผันแล้วนะ
ครับ
ทำท่าจะพลิกผันแล้วนะแต่ว่าทางด้านเจ้าแก้วเมื่อวานแกมาลักษณะมารถเบนซ์แน่เลย
มาดี
ครับ
เมื่อวานไม่ยุบไม่ย่นเลยครับแก้วแล้วก็มีอาวุธที่ ครบเครื่องครับดูดันหน้าค้ำไว้ครับ
แล้วก็มีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งครับที่ทางด้านเจ้าศักดิ์สงครามนี่ถอยกลูดไปเลยครับนี่ฮะแกเร่งอยู่ดีๆครับแกโดนศอกโดนแทงเข้าไป แล้วก็แกก็ออกอาการยอมครับนี่ฮะ
ออกทะเลเลยครับ
จุกครับ
พี่มาดบอกไม่ไหวครับติวไม่ขึ้นแล้วครับโดนเยอะเหลือเกินครับดูครับแก้วแกทิ่มท้องครับทั้งหมัดทั้งเข่าดู เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะไปเลยครับถอดหัวครับ
โอ้เป็นกระสือไปเลยครับถอดหัวแล้วครับ
แล้วก็โดนทีบเม็ดหมดครับยายหอมครับที่อยู่บางรักพัฒนาบอกเก็บฉากเถอะเก็บฉากเถอะ
เก็บฉาก แล้ว
ตัดสงคราม และกรรมการก็โบกมือฮะ
กรรมการบอกเยหอมไม่ต้องรอแล้ว ยกไหนครับเนี่ย
ยกที่4ครับ
ครับยุติการชกไปครับแก้ว
ถึงก็โกยกันเลยเหรอ
ชนะ
มันหมดหรือไง
หายใจเข้าพอดีครับ
ฮะ
จุกครับ
จบไปโดนอะไรช่วงไหนอะน้อง ฮะ
โดนเข่าอ่ะ
โดนเข่าเอาเฮ้ยแต่เร่งมานี่ทำไมพี่เขาไม่ยุบมา คิดว่าพี่เขาเป็นไงวันนี้ต่อยแล้ว
ผมว่าน่าจะยุบอยู่ครับแต่ว่ามันโดนเข่าไง
อ๋อเราไปเสร็จแล้วก่อนแล้วไอ้มีอยู่ลูกหนึ่งเนี่ยช่วงยก3ลูกนั้นเนี่ยเขาเกี่ยวเชือกใช่ไหมเราจะฟ้องใช่ไหมแล้วไปโดนหมัดตรงใช่ป่ะ
ฮะ
ลูกนั้นน่ะมึนไหมลูกนั้นน่ะ
มึนอยู่ครับ
เหรอแต่วันนี้แพ้2 ครั้งเลยนะถ้าตกรอบไปดิใช่ไหมครับ
ครับ
เสียดายจริงๆโอ้โหน้องกำลังเร่งมา มันไปโดนช่วงไหนนะโดนเข่าอ่ะ
โดนเข่าครับผม
แก้ว
ครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขามารอแล้วข้อหาทำเด็ก
แล้วครับ
เฮ้ย
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
วันนี้ ทำไมร่างกายเราดีเหลือเกินนะ
ก็เริ่มจะดีขึ้นมาแล้วครับ
เหรอ
ครับได้หายใจก็ดีขึ้นมาแล้วครับใจครับ
มันมั่นใจตรงจุดไหนดูแล้ววันนี้
ดู อาวุธผมมันดีกว่าไฟที่แล้วครับ
ดีกว่า
ครับ
คือออกได้ดังใจ
เหมือนใช่ครับออกได้ดังใจคิดแล้วก็ออกได้ดังใจครับ
แต่ต้นยกสี่เนี่ยตอนที่น้องเขาเร่งมาเร่งมาเนี่ยยุบไหมถามจริงเริ่มยุบยัง
ก็ ไม่ครับก็ กำลังแบบจะหาจังหวะที่โต้กลับไปครับ ครับ
แล้วจังหวะไหนเนี่ยที่น้อง ยอมเลยช่วงไหนจังหวะไหน
แทงครับต่อยแทงท้องครับแทงเข้าไป
ทั้ง
เน้นๆครับ
เราชนะน้องได้เพราะว่า
แทงซ้ายแล้วก็ต่อยท้อง เพราะว่า ความหนักครับ
ความหนักหน่วง
ครับ
ร่างกายเริ่มเข้าที่
ครับเริ่มเข้าที่แล้ว
นี่เราต่อยมวยรอบนี้ชนะ1แพ้1ใช่ไหมครับ
ครับ
กะเป็นแชมป์ไหม
ผมก็กะว่า น่าจะแชมป์ครับไม่กลัวใครแล้วครับ
ทุกตัวไม่กลัวใครเลยใช่ไหมตอนนี้
ครับ ครับผม
เรียงหน้ามาเลยนะ
ครับ
งั้นบอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะบอก
ครับ
ช่วยเชียร์เราหน่อย
ขอให้แฟนมวยช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับผมจะ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
แก้วกลับมาแล้วครับแหมสุดยอดมาก
โอ้โหดอกสุดท้ายที่แทงด้วยซ้ายเข้าไปที่ชายโครงขวาซี่ที่สอง
โอ้โหเห็นขนาดนั้นเลยอ่ะ
ใช่ครับซี่ที่สองเลยผมเห็นเลย มีถึงกับเดาะได้ถ้าไม่ใช่นักมวยถ้าโดนแบบเมื่อกี้นะผมว่าหัก
ครับ คือแก้วนี่กระดูกกระเดี่ยวนี่นะครับไม่ต้องไปพูดถึง
โอ้
โยนไปบ่อยแค่ยังกระจายอ่ะ
ไอ้เค
ต่อยระดับไหนแล้วก็เห็นสภาพแบบนี้แล้วนะโหผมดูแล้วว่าเด็กรุ่นน้องๆเนี่ยใครที่ต่อยมวยรอบฟุกเซียนกรุ๊ปเนี่ยจะผ่านเขาเนี่ยผมดูยากแล้วผมดูยากแล้ว
เหนื่อยแน่เหนื่อยแน่ครับเหนื่อยมากเพราะว่า
เพราะร่างกายเขาเริ่มเข้าที่แล้ว
ครับ
นะครับ
ก็ต้องบอกกับทางฝ่ายพี่มาศเลยครับก็ไปไม่ถึงดวงดาวอีกแล้วครับเด็กพี่มาศไม่เป็นไรครับสู้ต่อแล้วกันครับเพื่อ
ตกรอบอีกแล้ว
อะไรดี
เพื่อชัยชนะในวันข้างหน้าก็แล้วกัน <laughs> เราแพ้วันนี้ไม่เป็นไรครับ
ครับ
วันข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะชนะได้เราไปสรุปผลมวยเลยครับ ก็มีอย่างคู่ที่หนึ่งครับ
ฝนหลวงสุวิทย์นะครับแพ้คะแนนวิษณุพรซูจีบะหมี่เกี๊ยว
สุวิทย์ยิม
สุวิทย์ยิมลืมยิมครับ ศักดิ์สงครามพบธีรธรรมครับแพ้น็อกแก้วแฟร์เทคในยกที่4นะครับ แบบชนิดที่ว่ากรรมการยุติการชกครับอภิสิทธิ์เคทียิมเมื่อวานก็แพ้คะแนนขุมทรัพย์สุวิทย์ยิมแบบไหนครับคุณโก
แบบเซียนมวยนี่โมโหมาก
เพราะอะไร
คนทำไมไม่ต่อยไม่ต่อเนื่องคุณต่อยแสงหิรันต่อยได้ดีต่อยกับจิ้งหรีดทองต่อยได้ดีคุณแพ้ผลหลวงเนี่ยหรือไอ้คุณแพ้ขุมทรัพย์เนี่ยผมดูแล้วมันไม่ยุติธรรมสำหรับคุณ
ครับ
<laughs> ผมก็บอกว่าหมัดมวยมันแพ้กันได้พี่
ครับ
คุณเขาจะเก่งขนาดไหนหรืออภิสิทธิ์นะทำไมจะแพ้ทางด้านเจ้าขุมทรัพย์ไม่ได้เหรอเขาบอกว่าแพ้ได้แต่ไม่ใช่แพ้สภาพแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะเถียงไงผมขับรถเดินออกมาเลย
อภิสิทธิ์เนี่ยนะครับแพ้เพราะว่า คุณยิ่งลักษณ์มา
<laughs>
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องทำใจนะครับ
ครับแล้วก็คู่ที่4ครับอำนวยเดชววันทวีครับก็แพ้น็อกให้เทพิทักษ์ตะวันแดงขอนแก่นนะครับแหม SMS เรามาแล้วนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับใครข้องใจอะไร
ครับ
สงกรานต์ปีใหม่นี่วันนี้วันปีใหม่นะครับยังไงก็อวยพรปีใหม่กันมาบ้างครับ SMS มาเป็นกำลังใจให้ของขวัญคุณโกหน่อยครับคุณโกวันนี้เต็มที่เลยครับ
ครับ 15 นาทีนะครับต่อจากนี้ไปนะครับขอให้รีบกดกันเข้ามานะครับ
15 นาทีต่อจากนี้ไปขอสัก50ข้อความได้ไหม
ก็พอแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราพักเบรกนะครับเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับกับ
<laughs>
ศึกอัศวินดับกับศึกมวยไทย7สีครับ
ครับผมพักสักครู่ครับ
สวัสดีครับแฟนสยามกีฬาทีวีครับผมแชมป์สิทธิ์เพิ่มหัวหน้าค่ายช่อราชพัสดุอีสาน ฝาก สวัสดีปีใหม่ใน เรื่องโอกาสวันสงกรานต์ไทยครับเดินทางปลอดภัยไปทั้งกลับปลอดภัยครับอย่าเมาเด้อครับ มีความสุขทุกท่านครับในโอกาสช่วงปีใหม่ไทยครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับแฟนหมัดมวยที่รักและที่เคารพทุกท่านกับผมแต่เมืองสิงห์นะครับในนามของตัวแทนกองทุนสวัสดิการ เพื่อแฟนมวยและก็ คนมวยทุกท่านนะครับ เนื่องในมหาสงกรานต์ปีนี้นะครับ ผมก็ เป็นห่วงนะครับพ่อแม่พี่น้องและคนมวยของเรานะครับที่เดินทางออกต่างจังหวัด ก็อยากจะให้ระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุ เพราะอุบัติเหตุเนี่ยไม่สามารถที่เราจะรู้ได้นะครับ และสิ่งสำคัญนะครับถ้าท่านเดินทางเนี่ยอย่าเพิ่งนะครับเรื่องเกี่ยวกับสุราอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงที่แล้วก็อยากจะให้ท่านทำอะไรก็ได้นะครับและสิ่งสำคัญเมาอย่าขับเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านเดินทางและพาครอบครัวไปต่างจังหวัดเนี่ยผมก็ไม่ว่าจะเหนืออีสานใต้ก็ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับระมัดระวังอุบัติเหตุ และก็สุดท้ายนี่ครับผมขออวยพร ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก และก็ ช่วยดลบันดาล คุ้มครองให้ครอบครัวคนมวยตลอดจนคน